การฝึกความสามารถในการเคลื่อนไหวของกระดูกสันหลังส่วนเอวกับสะโพกนะครับ ในผู้สูงอายุที่มีภาวะการติดของกระดูกสันหลังส่วนเอวนะครับ จะไม่สามารถส่งแรงการบิดตัวนะครับ จากเอวไปสะโพกไปขาได้ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวการเดินการทรงตัวนะครับ หลังจากเราคลายข้อสะโพกนะครับ คลายหลังเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมาฝึกให้ผู้ป่วยนะครับ หรือผู้สูงอายุนะครับ เคลื่อนไหวในมุมการบิดตัวบิดสะโพก เพื่อการส่งแรงที่มีคุณภาพนะครับ จากเอวไปสะโพกไปขานะครับ จะส่งผลทำให้การเคลื่อนไหวดีขึ้นนะครับ อาจจะทำนะครับทำครั้งท่าละ 15 ครั้งนะครับสองข้างนะครับ 10ถึง15 ครั้งนะครับ ครับ ตอนขึ้นต้องขึ้นสุดนะครับ แล้วก็บิดสะโพกนิดหนึ่งตอนลงก็ต้องบิดสะโพกหมุนเข้านะครับ บิดสะโพกแล้วแอนนิดนึงตอนขึ้น ตอนลงก็จะบิดตัวแล้วก้มตัวนิดนึง